ช่วงนี้นะคะอีฟจะหนักไปทาง UltraMe นิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งออกมาใหม่เลยค่ะแต่อยากจะบอกนะคะว่าในทุกๆวันอ่ะอีฟยังกินออร่าพลัสเหมือนเดิม BBplus เหมือนเดิมตัว FiberX อีฟก็กินก่อนนอนเหมือนเดิมค่ะวางฐานระบบร่างกายดีๆแล้วมันก็จะแบบกลับไปอ้วนได้ยากมากและอยากจะบอกว่าทุกวันนี้อีฟอะเปลี่ยนอาหารเย็นเป็น UltraMe ทำทุกอย่างเหมือนเดิมออกกำลังกายอีฟออกน้อยมากทุกคนจะเห็นค่ะว่าอีฟแม่งแบบตอนนี้คือลุยงานหนักโคตรเลย เชื่อไหมว่าแค่เปลี่ยนมื้อเย็นเป็น UltraMe อะที่เป็นมื้ออาหารที่แบบคุณภาพแล้วเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ตอนเนี้ยน้ำหนักลงไปแล้วอีฟไม่ค่อย concern เรื่องน้ำหนักเลยนะแต่ว่าแม่งไม่พูดไม่ได้จริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นอีฟบอกเลยนะคะว่าการที่กิน UltraMe แม่งดีมากๆเลยนะแต่อย่าลืมวางฐานร่างกายดีๆด้วยนะคะระบบการเผาผลาญของเราก็จำเป็นระบบร่างกายที่สะอาดก็จำเป็นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากกิน UltraMe แล้วแบบโหได้ผลแบบ peak ๆเลยลองเอาตัว BBplus แล้วก็ตัว FiberX ไปกินด้วยค่ะแต่ถ้าใครอยากกินแยกก็ได้เหมือนกันค่ะอ่ะพูดแล้วอีฟก็กิน BBplus ซะหน่อย เดี๋ยวรอดูผล สามสิบ วันนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำหนักมาอวด แต่ที่จริงอะเริ่มถ่ายไปบ้างแล้วล่ะ รอดูผล สามสิบ วันของพวกเรานะคะ เซ็ตเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งเดือนรู้เรื่องจริงๆ อยากลองบอกอีกค่ะ